กับกระปุกตัวนี้นะคะถ้าลูกค้าสังเกตาหาะมันจะมีติ่งแล้วก็ลักษณะขอก็ค่ะด้านล่างมันจะบานกว่าเพราะฉะนั้นเวลาวัดให้เราหงายฝ่ายนี้นะคะแล้วก็วัดจากตรงที่เป็นติ่งมาเลยนะคะอันนี้มันจะอยู่ที่17เซนนะคะสําหรับตัวนี้เราจะต้องใช้เป็นฟิล์มหดมาประยุกต์นะคะเพื่อที่จะพูดข้อ,อก,กว่า ตัวที่เราจะใช้อาหารจะเป็นไซส์1 1คูณ15นิ้วจะเป็นตัวนี้นะคะจะเปิดทะลุกันแล้วเรามาตัดแบ,บ่งมันจะเป็นแผอ,อย่างนี้มาด้านนี้คือด้านที่เปิดทะลุวิธีการก็คือให้เราพับครึ่งแบบนี้นะคะแล้วเราก็จะแบ่งครึ่งมันจะใช้เป็นีดหรือคัตเตอร์ก็ได้นะคะเดี๋ยวเราทําเร็วๆเป็นใช้ก้นไก่นะคะปึ๊บอันนี้ค่ะ ก็คือลูกค้าจะแบ่ง2หรือว่าแบ่ง3ก็ได้นะคะเดี๋ยวตอนนี้เราจะแบ่งเป็น3ส่วนนะคะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะที่จะใช้ได้นะคะจากนั้นเนี่ยเราก็จะส่งในลักษณะนี้นะคะค่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะแล้วก็จับไว้ในลักษณะนี้นะคะบีบไว้อย่างนี้เพราะว่ามันมันไม่ใช่ไซส์มันมันก็จะหลวมนิดนึงนะคะบีบบีบไว้ในลักษณะแบบนี้นะคะ ด้วยเครื่องเตาร้อนค่ะพอหดอแล้วเราปล่อยได้นะคะอันนี้คือเสร็จเรียบร้อยค่ะมันก็จะหดรักแบบนี้นะคะแต่ถ้าเราอยากได้ทํางานง่ายๆอันนี้คือที่เมื่อกี้แบ่งรึ่งมา เราก็คือสามารถสวนในลักษณะนี้แล้วเราก็ทําการหดได้อันนี้ก็จะง่ายขึ้นแล้วก็ลักษณะคือมันก็จะคูมอ,อย่างนี้นะคะวิธีการเนี่ยเราก็ให้มันอยู่ด้านบนแล้วก็ด้านล่างอย่างนี้นะคะเลยขึ้นไปนิดนึงแล้วก็เป่าล็อกล็อกหัวล็อกคายแบบนี้นะคะ เ,ออเสร็จเรียบร้อยก็จะออกมาค่อนข้างแน่นนะคะแล้วก็คุมด้านบนคุมด้านล่างเป็นวงแบบนี้นะคะค่ะขอบคุณค่ะ